สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับน้อง
พี่ชื่อพี่ส้มจีนะคะ
ๆครับพี่ก็ชื่อพี่อาร์มครับวันนี้
พวกเราสองคนมาจากทีมงานซักซีดค่ะ วันนี้เรามีละครเรื่องอะไรคะพี่อาร์ม
วันนี้ละครก็ของเราก็จะมานำเสนอในเรื่องหน้าที่ที่สำคัญครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ แล้วก็พี่จีนะครับมีหน้าที่อะไรที่สำคัญบ้างครับ
พี่เป็นนักศึกษาพี่ก็ต้องมีหน้าที่เรียนนะคะ แล้วส่วนพี่อาร์มล่ะคะ
พี่ก็มีหน้าที่เรียนหนังสือเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วส่วนน้องๆล่ะคะ มีหน้าที่อะไรคะ เรียนหนังสือ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอละครเรื่องหน้าที่ที่สำคัญให้น้องๆได้ชมกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เอาเอาแม่มึงไหนกูบอกเอาเบี้ยมันตัวนี้จัดโหลเลยโหลเอาเบี้ยมันใช่ไหมดู
พ่อชอบเอาเงินไปกินเหล้าแม่จะเอาเงินไปให้ลูกเรียนอ่ะ
เรียนอะไรต้องเรียนอะไร เดี๋ยวเบี้ยก็ยกไปกินเหล้าเดี๋ยวไปคนเรียน
จบ พ่อกับแม่ชอบทะเลาะกันอยู่ได้วันวันหนึ่งอ่ะ ลูกอ่ะไม่ชอบเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเลยอ่ะ
มาเรียนมั่งเว้ยมั่วยกยัดไก่ก็ดีกันมั่งก็หลอกกันเป็นแหละ อ่ะหยุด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 มั่วดูหลอกกันอยู่วันนี้ไม่รู้หลอกกันทำอะไรนักนะ ถ้าหลอกกันได้เบี้ยวหวาไปแล้วนู่เล่มั่งแต่นู่นายทุนก็มาเจอตีไปทำเคลื่อนไหมรู้ว่างอีหลอกกันตีได้เพื่อนจ้าได้เหนือไปแล้ว
อะอะไรนะ เกิดเรื่องอะไรกันเหรอลุง
ก็นู่นนู่นายทุนก็มาเจอตีไปทำเคลื่อนนู่
ฮะ ซื้อที่มาทำเขื่อนเหรอ พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ว่างอีหลอกกันนู่ดูเล่นายล่วงมั่งแต่นู่ การเหนื่อยตายนู่ชาติปรำกับประชาชนเจ้าใจมูรู้ไว้มาหลอกกันอ่ะถ้าเป็นกูความ ยามเบลืม รู้ยังไม่ล่วงดิการมีพระราชดำริหลายอย่างที่ว่าให้ปวงชนเจ้าไทยมีความสุขกัน มูรู้ว่าอีมาหลอกกัน อ่ะเหนื่อยเปล่ากับนี้
แล้วพวกเราทำไงดีล่ะ เอางี้ พวกเราสำนึกบุญคุณแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเรามาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันเถอะ โอเคไหมพวกเรา
เอาเดี๋ยววันหน้าก่อน เอาสามสี่
ข้าว
ข้า ว
ร
รพุทธเจ้า
พุทธเจ้า เอามา และศีลากา
ทวีชัยโย
เอ อ้าวสวัสดีค่ะน้องๆ เป็นไงบ้างคะ ละครของพี่สนุกไหมเอ่ย ได้เนื้อหาอะไรบ้างคะ
ใครบอกไม่มีมีตั้งเยอะแยะ
ใช่ พวกเรามานำเสนอเรื่องหน้าที่ที่สำคัญไม่ใช่หรอพี่
ใช่แล้วส้มจี๊ด ครับหน้าที่ของพวกเรานะครับหน้าที่ที่สำคัญของพวกเราก็คือการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็อย่าทิ้งการเรียนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เขากำลังรณรงค์เรื่องจิตอาสานะครับก็ขอให้น้องๆมีจิตอาสากันทุกคนนะครับเพื่อที่สังคมไทยของเรานะครับจะได้มีความสุขต่อไปครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทีมงานตักซีของพี่จีนและพี่อาร์มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ